สวัสดีค่ะ พบกันที่ P แอนด์ พี อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีรถขุดสภาพแจ่มๆนะคะ มารีวิวการทำงานให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ KOMATSU PC หนึ่งสองศูนย์ สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวไปชมการทำงานของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับสเปคคันนี้นะคะของเขาจะเป็นรุ่นใหม่ค่ะ มีแทร็กเหล็กพร้อมเกี๊ยะยาง มีกล้องมองหลัง สาม ตัว มองได้รอบคันเลยค่ะ แล้วก็ยังมีใบมีดดันมาให้ด้วย ชั่วโมงการทำงานของเขานะคะ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ ตันค่ะ วางเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU เก้าสิบเจ็ดจุดสอง แรงม้า และคันนี้ไม่มี ดี พี เอฟ ค่ะ ปิดระบบ เอส ซี อาร์ AdBlue นะคะ โดย KOMATSU Japan มาให้แล้วค่ะ ลูกค้าที่ซื้อรถกับ P แอนด์ พี มั่นใจได้เลยค่ะว่านำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ถ้าสนใจนะคะอยากเข้ามาทดสอบเครื่องจักร P แอนด์ พี ของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการ จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สามสามหนึ่ง เจ็ดห้าสองสอง ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ